ในโลกของฟุตบอลเนี่ยนะครับมันมีคำถามหนึ่งที่แบบยิ่งใหญ่กว่าคำถามไหนๆเลย แล้วก็เป็นประเด็นให้ถกเถียงกันมาเป็น สิบ สิบ ปี วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในข้อถกเถียงที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดในวงการกีฬายุคใหม่กันครับ โรนัลโดหรือเมสซี่ แค่ได้ยินชื่อสองคนนี้ขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย ก็รู้เลยใช่ไหมครับว่าเถียงกันไม่จบแน่ๆ ไม่ว่าจะในสนามบอลโรงเรียน ในร้านนั่งชิล หรือแม้แต่ในรายการทีวีใหญ่ ๆ ก็ตาม แต่เอ จะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราจะมีวิธีตัดสินเรื่องนี้ให้มันจบๆไปเลยสักที เชื่อไหมครับว่ามีคนพยายามจะหาคำตอบสุดท้ายของคำถามนี้จริง ๆ นะครับ แถมยังใช้วิธีที่คาดไม่ถึงด้วย นั่นก็คือคณิตศาสตร์ครับ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่part แรกเลยดีกว่า มาดูกันว่าตัวเลขเนี่ยมันจะบอกอะไรเราได้บ้าง ครับ ในหัวข้อคำตอบจากตัวเลข เราจะมาดูดัชนี GOAT ของดรทอมครอฟอร์ดกัน คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าดรทอมครอฟอร์ดซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเลยนะครับ เขาได้ร่วมมือกับ LiveScore สร้างโมเดลที่ใช้ข้อมูลล้วนๆเลย เพื่อหาคำตอบว่าใครกันแน่คือ GOAT ในทางคณิตศาสตร์ ทีนี้อัลกอริทึมของเขาเนี่ยเขาจะดูเฉพาะนักเตะที่เคยได้บอลลงดอร์อย่างน้อย สอง ครั้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอามาจัดอันดับโดยใช้เกณฑ์หลักๆทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกัน ก็จะมีตั้งแต่แชมป์กับสโมสร แชมป์กับทีมชาติจำนวนประตูที่ยิงให้สโมสรและทีมชาติจำนวนรางวัลบอลลงดอร์ที่ได้ สถิติส่วนตัวต่างๆ แล้วก็สุดท้ายคือ Z Factor หรือก็คือฤดูกาลที่ฟอร์มพีคสุดๆ นั่นเองครับ เอาละครับ เรามาลองดูตัวอย่างที่น่าสนใจกันหน่อยดีกว่า อย่างในรอบที่ สี่ เนี่ยที่ว่าด้วยเรื่องการยิงประตูในนามทีมชาติ หลักการให้คะแนนของโมเดลนี้ก็ง่ายๆครับ คือใครที่เป็นที่หนึ่งในหัวข้อนั้นๆ ก็รับไปเลยเต็มๆ ร้อย คะแนน แล้วผู้ชนะในรอบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ คริสเตียโน โรนัลโด รับไปเลย ร้อย คะแนนเต็มๆ ก็แน่นอนละครับ เพราะเขาเพิ่งทำสถิติเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลในระดับทีมชาติไปหมาดๆ มาดูกันต่อในรอบที่ หก นะครับ หัวข้อนี้คือเรื่องของสถิติส่วนตัว ซึ่งโมเดลก็จะมาดูว่าใครมีสถิติที่โดดเด่นๆ ติดตัวอยู่บ้าง และก็เป็นอีกครั้งนะครับที่โรนัลโดโชว์ความเหนือชั้นแบบชัดๆเลย เขาคว้า ร้อย คะแนนเต็มไปอีกรอบ เพราะอะไรนั่นเหรอครับ ก็เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของสถิติโลกที่แตกต่างกันถึง ห้า รายการเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็คือการเป็นนักเตะคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูในฟุตบอลโลกได้ถึง ห้า สมัยติดต่อกัน โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ และแล้วหลังจากที่ผ่านการคำนวณครบทั้ง เจ็ด รอบ ผลลัพธ์จากอัลกอริทึมก็ออกมาแบบชัดเจนแจ่มแจ้งเลยครับว่า GOAT ในทางคณิตศาสตร์ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองครับ เอาละครับ เหมือนเรื่องจะจบแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เพราะในขณะที่เราคิดว่าตัวเลขมันฟันธงไปแล้วเนี่ย ดันมีผู้เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่งครับ ที่ใช้ข้อมูลเหมือนกันนี่แหละ แต่ได้ข้อสรุปที่ออกมาคนละเรื่องกันเลย คราวนี้เราลองมาฟังอีกมุมหนึ่งจากดรเอียนแกรแฮมซึ่งท่านเป็นถึงผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของสโมสรลิเวอร์พูลเลยนะครับ มุมมองของเขาเนี่ยน่าสนใจมาก เพราะเขาไม่ได้มองแค่ประตูหรือถ้วยรางวัล แต่เขามองลึกลงไปแล้วสรุปสั้นๆ แต่คมมากว่า เมสซี่เนี่ยทำสองหน้าที่ได้โคตรเก่ง แต่โรนัลโดทำหน้าที่เดียวได้โคตรเก่ง โอ้โห ฟังแล้วคิดตามเลยใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะวัดอะไรต่างหาก คือโมเดลของดรครอฟอร์ดอันแรกน่ะเขาจะโฟกัสไปที่ผลงานที่จับต้องได้ชัดๆเลย อย่างเช่น ถ้วยแชมป์ประตูสถิติอะไรพวกนี้ แต่ในขณะที่โมเดลของดรเกรแฮมกลับไปให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมกับเกมในภาพรวม การสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีม ซึ่งมันก็เป็นคนละมุมมองกันเลย พอข้อมูลมาบอกได้ สอง เรื่องแบบนี้ ก็ไม่แปลกเลยครับที่การถกเถียงเรื่องนี้มันถึงไม่เคยจบอยู่แค่ในตาราง Excel หรือ Spreadsheet มันต้องไปว่ากันต่อในเรื่องของ feeling และสิ่งที่ตาเห็นในสนามกับบนอัฒจันทร์ด้วย โอเค งั้นเรามาเริ่มที่ฝั่งของโรนัลโดกันก่อนเลยครับสำหรับทีมโรนัลโดเนี่ยนะ จุดแข็งที่เขาหยิบมาพูดกันบ่อยที่สุดเลยก็คือ ความสามารถในการปรับตัวครับ คือไม่ว่าจะย้ายไปลีกไหนลีกอังกฤษ สเปน อิตาลี เขาก็พิสูจน์ตัวเองได้หมดว่าเขาเนี่ยคือของจริง และถ้าจะพูดถึงเวทีที่ใหญ่ที่สุดในระดับสโมสรอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วล่ะก็ อันนี้แหละครับ คือสถิติไม้ตายของฝั่งโรนัลโดเลย จะเห็นเลยว่าโรนัลโดซัดไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ประตู ทิ้งห่างเมสซี่ที่ทำไป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประตู ซึ่งในเวทีระดับนี้การนำอยู่ สิบ กว่าลูกนี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับหัวใจหลักของฝั่งนี้ก็คือเรื่องจำนวนประตูล้วนๆเลย ดูจากตารางสิครับ ไม่ว่าจะไปเล่นในทีมไหน คือยิงกระจุยกระจายตลอด โดยเฉพาะตอนอยู่กับเรอัลมาดริดนี่โอ้โห สี่ร้อยห้าสิบ ประตู คือตัวเลขรวมๆ ตอนนี้มันใกล้จะแตะหลักพันประตูแล้วนะครับ บ้าไปแล้วจริงๆ แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ ลองมาฟังจากปากของคนที่เคยเจอมากับตัวทั้งคู่ อย่างโรดรี้กองกลางของแมนซิตี้เขาบอกว่าคริสเตียโนอันตรายในกรอบเขตโทษ แต่เมสซี่อันตรายในทุกพื้นที่ของสนาม ประโยคนี้แหละครับ คือแกนหลักของข้อโต้แย้งจากอีกฝั่งเลย ที่มองว่าความสุดยอดของนักเตะมันไม่ได้มีแค่เรื่องการยิงประตูอย่างเดียวนะ ขนาดตำนานเบอร์ต้นๆของโลกอย่าง อาร์ ไนน์ โรนัลโด นาซาริโอ ยังเคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ เขาให้ความเห็นในภาพใหญ่ว่าเปเล่เนี่ยน่าจะเบอร์หนึ่งนะ ส่วนเมสซี่กับมาราโดน่าก็รองลงมา สำหรับคริสเตียโนเนี่ยเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์แน่นอน ติดท็อป สิบ ได้สบายสบายๆการจัดอันดับแบบนี้จากปากตำนานเองก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้มันถกกันสนุกขึ้นไปอีกใช่ไหมล่ะครับ เอาละครับมาถึงช่วงท้ายกันแล้ว หลังจากที่เราดูมาหมดแล้วทั้งตัวเลข ข้อมูลอีกด้าน ความเห็นจากนักเตะไปจนถึงตำนาน แล้วเราจะสรุปเรื่องนี้กันยังไงดีล่ะครับเนี่ย จริงๆ แล้วหัวใจของปัญหาทั้งหมดมันก็กลับมาอยู่ที่คำถามง่ายๆคำเดียวเลยครับว่าคำว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย มันหมายถึงอะไรกันแน่ มันคือคนที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดหรือเปล่า หรือมันคือคนที่ครบเครื่องที่สุด สร้างสรรค์เกมได้ดีที่สุด ซึ่งมันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดหรอกครับ มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะให้น้ำหนักกับคุณสมบัติข้อไหนมากกว่ากัน แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น ข้อถกเถียงที่ไม่มีวันจบสิ้นเรื่อง GOAT เนี่ย มันกำลังบอกอะไรกับเรากันแน่ หรือว่าจริง ๆ แล้ว การที่เรามัวแต่เปรียบเทียบกันไปมา มันอาจจะทำให้เรามองข้ามอะไรที่สำคัญกว่าไปหรือเปล่าครับ บางทีนะครับ รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ใช่การถูกเรียกว่าเป็น GOAT ได้ แต่คือการที่เรามีคู่แข่งที่เก่งกาจขนาดนี้ คอยผลักดันให้เราต้องเก่งขึ้นไปอีก และสิ่งที่เราในฐานะแฟนบอลควรจะรู้สึกขอบคุณมากที่สุด อาจจะไม่ใช่การหาผู้ชนะในการถกเถียงนี้ แต่คือการที่เราโชคดีมากๆ ที่ได้เกิดมาในยุคที่มีนักเตะมหัศจรรย์ถึง สอง คน คอยแข่งขันและผลักดันกันและกันจนสร้างประวัติศาสตร์ให้เราได้ดูกันมาตลอด สิบ กว่าปี นี่ต่างหากครับคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างแท้จริง